8819นะคะ ตอนนี้มียอดค้างชำระนานถึง3 เดือนนะคะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าลืมชำระให้กับทางธนาคารหรือเปล่าคะ
อ๋อแล้วผมต้องชำระยังไงครับผม
ค่ะในส่วนตรงนี้นะคะสามารถไปชำระสาขาใกล้บ้านได้เลยค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นของธนาคารอะไรครับ
ธนาคารกสิกรไทยค่ะ
อ๋อ แล้วนี่ตอนนี้ผมติดต่ออยู่กับคุณอะไรเอ่ย
นางสาวปริญญาโสภาพรค่ะ
โสภาพรอันนี้อยู่ที่ไหนครับสำนักงานไหนเอ่ย
สำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานครค่ะ
สำนักงานใหญ่กรุงเทพเอ้าบ้านผมอยู่ใกล้ๆสำนักงานใหญ่เองถ้างั้นผมเข้าไปติดต่อได้ไหม
ได้ค่ะ
ไปติดต่อคุณอะไรนะ
คุณปริญญาโสภาพรค่ะ
ปริญญาโสภาพรอยู่แผนกอะไรครับ
ปริญญาค่ะ
ปรินดานะครับอยู่แผนกอะไรครับ
ค่ะ บริการส่วนงานต่างๆค่ะ
มีด้วยเหรอ บริการส่วนงานต่างๆเนี่ยบ้านผมอยู่ใกล้ๆสำนักงานใหญ่เลย ของกสิกรไทยเนี่ยอยู่เลียบแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
ค่ะ
แต่พอดีขอโทษนะครับผมไม่เคยมีบัญชีธนาคารกสิกร
ค่ะ
ทำไมถ้าจะสุ่มโทรเพื่อ หลอกต้มตุ๋นอะทำไมไม่ให้เนียนกว่านี้หน่อยอะ
ค่ะ
อ่าพอดีตอนนี้ผมอยู่ที่สนธรรมศาลาครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่สนธรรมศาลา
ค่ะ ค่ะ
อ่า ก็เลยอยากรู้ว่าทำไมต้องหากินกันแบบนี้ด้วยอะ
ค่ะ
อันนี้ถามจริงๆว่า เขาจ้างไปหรือว่ายังไงหรือว่าเราสมัครใจไปทำเนี่ย
ค่ะ
หืม ตอบได้คำเดียวแค่นี้เหรอ
ค่ะ
ไม่อันนี้ถามจริงๆว่า เขาบังคับเราหรือเปล่าหรือว่าเราสมัครใจไป
ค่ะ
เออนะ ไม่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะออกจาก วงเวียนอย่างเงี้ย คุณติดต่อมาได้
ไม่เป็นไรค่ะเกรงใจ
อืมไม่เพราะว่าบางทีเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามที่จะไล่กวดขันเรื่องพวกนี้อยู่ไง
อ๋อค่ะ
คุณมีอะไรให้ช่วยไหม
ไม่เป็นไรค่ะเกรงใจ
เฮ้ยไม่ต้องเกรงใจหรอกเขาก็ทำเขาก็ต้องช่วยถ้าเกิดพวกคุณโดนบีบบังคับหรือคุณโดนทำร้ายหรือคุณอะไรอย่างเงี้ยใครจะไปช่วยพวกคุณได้อะถ้าพวกคุณปิดบังข้อมูลอะ
อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เนี่ยแล้วก็เนี่ยโทรมาอย่างเงี้ย ที่บ้านผมมาโดนกันแทบจะทุกคนเลย
ค่ะ
คือแค่การพูดการสนทนาบางทีอะเขาก็ฟังออกไง
ค่ะ
ทีเนี้ยก็คือ อยากจะมีอะไรให้ช่วยไหมให้จะทางเจ้าหน้าที่เขาช่วยไหม
ไม่เป็นไรค่ะเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจเขาช่วยหมดแหละถ้าพวกคุณ คิดว่าพวกคุณไปแล้วพวกคุณลำบาก โดนกักขังหน่วงเหนี่ยวหรือเปล่า
สบาย
โดนทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
อ๋ออยู่สบายค่ะ
อืม
สบายดีค่ะ
สบายดีอันนี้ถามจริงนะคุณอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องบอกค่ะ
เอาเกิดว่าเขาจะช่วยเกิดพวกคุณลำบากเขาจะช่วยยังไงล่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
เออเนาะ คือก็ฝากเตือนน่ะมันไม่ใช่อ่ะบางทีมันโดนครอบครัวเราอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออเกิดพวกคุณสุ่มไปโดนญาติเครือญาติของพวกคุณน่ะ อ้าววางสายซะแล้ว <laughs> เหี้ยหลอกอุตส่าห์จะหลอกถามซะหน่อยครับตายแล้ว นี่ฮะเป็นการสนทนาต้องขออนุญาต ต้องขอโทษนะครับที่แอบอ้างนะครับ แอบอ้างแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรแค่บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ <laughs> นะครับก็เพราะว่าเราต้องการรู้ข้อมูล ของ call center ที่โทรมาเนี่ย เบอร์นี้เลย ถ้า ทางเจ้าหน้าที่นะครับ ได้ใครก็ตามที่เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ นี่ครับเบอร์นี้เลยที่โทรติดต่อผมมาเมื่อกี้ ฝากด้วยนะครับ ฝากแบบว่า ตามค้นหาเบอร์นี้แล้วก็ตามจับด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ Call Center ครับโทรมาผมไม่เคยมีบัญชีธนาคารกสิกรครับ อยู่ๆโทรมา บอกว่าผมเป็นหนี้บัตรเครดิต จะต้องไปชำระ และคนโทรมาก็บอกว่าอยู่สำนักงานใหญ่ <laughs>
โทรมาเฮาบอกว่าเฮา ไปเช่ารถอยู่ ชลบุรีนี่ ตียังรถกูจอดเคเร่อยู่กูยังบ่ขับเลยมึงไปเช่าหาจะแตก
<laughs> พ่อใหญ่ศักดิ์ลาวมีเงินหลายครับ คือบ่โทรไปหาลาว พ่อใหญ่ศักดิ์ลาวมีเงินตั้งหลายล้าน บ่โทรไปหลอก โทรมาหลอกบ่หยัง เงินในบัญชีมีอยู่ 300 โทรมาหลอกเอาอีหยัง <laughs>
นี่อาจารย์
นี่ครับ ก็ฝากครับ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับญาติๆ พี่ๆ น้องๆ เราเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีพ่อมีแม่ผู้เฒ่าอยู่บ้านเนาะ พี่ศักดิ์เนาะ พวกนี้มันโทรไปหลอก ส่วนมากมีแต่ผู้เฒ่าอะโดน บอกเป็นหนี้นั่นหนี้เนี่ย หนี้ ธ.ก.ส. ธ.ก.ส. บ้านเฮาเป็นอยู่แล้ว
ตอนแรกก็ตกใจอยู่ดอก เอ้า ไปมาคิดบ่แม่นอยู่ว่ะ
ซุมื้อนี้มันร้อยแปดอีหลีเนาะ เล่ห์เหลี่ยมของคนเฮา แล้วก็เป็นพวกมิจฉาชีพนะครับ ลูกหลานบ้านเฮาถูกจ้าง ถูกหลอกไปทำงานเป็น Call Center เมื่อกี้ผมก็แกล้งพูดหลอกไปนะครับว่า อยากจะให้มีอะไรให้ช่วยไหม เจ้าหน้าที่เขาจะได้ช่วย แต่ถ้ามันมีจริงๆ ผมก็จะเอาชื่อ เอานามสกุลอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เอาไปให้เพื่อนให้พี่ผม พรรคพวกผมที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ที่เขาพอจะช่วยเหลือได้ เพราะว่าเขามีหน่วยงานที่ช่วยเหลือพวกนี้อยู่ ก็คือเพราะพวกนี้ส่วนมากแล้วก็จะถูกหลอกไปเนาะพี่เนาะ ถูกหลอกไปแล้วก็บังคับให้เฮ็ดงาน Call Center นะ ตาเฮ็ดให้มันได้ตามยอด ฝากไว้ด้วยครับผม ใครที่เจอแบบนี้ก็อย่าไปหลงเชื่อง่ายๆ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
อะไรอะ